สวัสดีนะครับ เช้าวันพฤหัสที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับตลาดนัดโคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แม่ลูกได้กันแล้วนะครับสาวเจ็ด สาวเจ็ดหกร้อยนะครับ มันว่าซื้อลูกขึ้น <laughs> นะ แม่หางดอกนะครับเป็นร้อยเนื้อนะครับสูงร้อยอ้วนๆสูงร้อยสามสิบบวกนะครับร้อยสามห้านะครับ สาวเจ็ด สาว สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยนะครับลูก ลูก ตัวละเจ็ดร้อยนะ อันนี้ก็สาวสี่นะครับ ตัวนี้โคมนี้แม่บางนิดหน่อยนะครับนะครับ ว่าซื้อลูกขึ้นห้าร้อย ลูกน้อยนะครับ ช่วงนี้แอดมินไม่ได้ขอเบอร์นะครับ ช่วงนี้งด เคลื่อนย้ายสัตว์อยู่นะครับ ผู้ใดอยากได้ก็มาซื้ออยู่ตลาดนะครับแอดมินอัปเดตราคาให้นะครับช่วงนี้แอดมินอัปเดตราคาให้อย่างเดียวนะครับ นะครับโคกระบือกับเข่าสนามพอสมควรอยู่นะครับ นะครับเป็นร้อยเนื้อนะครับช่วงนี้ร้อยเนื้อ นะครับ สองตัวกับหลอดสองหมื่นก็มีนะครับนะครับ ครับ ร้อยร้อยนี่หมื่นหนึ่งนะครับ สองตัวหมื่นเก่า นั่นหกพันเจ็ดร้อยนะครับสาวหน่อยสูงร้อยยี่สิบนะครับ หกพันเจ็ดร้อย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับบ่ฟ้าวบ่ฟังไปมือนี้นะครับ ครับ ผู้ใดอยากซื้อก็มาซื้ออยู่ตลาดเอานะครับ บ่บ่ได้ขอเบอร์ให้เพราะว่าบ่ข้ามเขต <laughs> งัวหายงัวหาย งัวมันตื่นตลาดงัวมันย่านควายนะครับ นะหกพันเจ็ดร้อย อืม งัวใหญ่ หกพันเจ็ด เพิ่นให้กันอยู่นะครับ
ย่างบ่ลายย่างบ่
เอาก็ขายตัวนี้ยอดเดี๋ยวขายตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ตัวนี้เลยแล้วก็แล้วก็ขายคู่นั่นเลย
แม่ลูกใหญ่แล้วบ่
ขายแม่ลูกไงขายเจ็ดเจ็ดสิบห้าร้อย รถเจ็ดสิบหกร้อย
ตัวนึงย่างได้สิ
โอ้ตัวนี้มันดึงออกมาจากตัวนั้นเออย่างตัวนี้เออลูกมันย่างตัวนี้ เออ เล็กกวางเนาะ
อืม
เอามันตกเดี๋ยวมัน
อืม
ซื้อเฮออาย ค่อยระวังฟังเด้อมื้อเช้านี่ก็ค่าเดียวสามร้อยไอ้ยอด
อันนี้เนี่ย
มีที่ขายให้เราเนาะ
เอออันนี้ละ อันนี้ละยังเนี่ยตัวนี้ละยังตัวนั้นขายตัวนี้ตัวนี้ขายไปก็แม่มันนี่ดิ ลายรถตัวนี้ ว่าตัวนั้น เอาสี่สิบห้าร้อยให้น้องเอาน่ะ แพงหมดอ่ะ ตัวนั้นบ่ซื้อไว้ตัวนั้นตัวน้อย ตัวไหน เท่าไหร่ตัวนั้น สามร้อยนะ ตัวนั้นเอาตัวนั้นครับ
เอาตัวนั้นแหละสิบสาม
เออ
อืม
ร้อยปั๊บปั๊บหมดแล้ว
อืม
เอาอยู่ดอกเอาตัวนี้เลยเนาะ
อืม
เอาอยู่ ตัวนี้มันยังมันยังได้ไหมกว่าตัวนี้
อืม
ตัวนี้เลยผมขายรถตัวนี้ โอ้ยบ่แม่นบ่สี่พันห้าเนาะ
ผูหน่อยสี่พันหานะครับ
ได้ละเสียแล้วเด้อ เอาสามร้อยเนาะเอาสามร้อย เอาสามร้อย สี่สาม
เด็กหน่อยพันสาม สามพัน หนุ่มหน่อยสูงร้อยสิบห้าบวกครับสามพันเจ็ด สามพันเจ็ด อืม สามพันเจ็ด สี่พันสี่พันสามเปิดมาสี่พันสามจะเอาสามพันเจ็ด ครับ โอ้ มันนี่เงียบเงียบ เงียบเงียบนะ ทางโซน ทางโซนลอยเลี่ยงกับ พอได้เล่มกันอยู่ นะคนได้เล่มก็ได้เล่มอยู่มื้อนี้พอได้เล่ม <laughs> นะเอา โอ้ มื้อนี้มี ควายใหม่ลูกน้อยหลายตัวนะครับ ควายใหม่ลูกน้อยหลาย แบบลูกเกิดใหม่สะดือบ่ทันได้เทาะ ต้นสะดือบ่ทันได้หลุดนะครับ เอ่อมีร่องรอยการพ่นสีของเวียดนามอยู่นะครับ ในห้างที่มุกดาหารเขาอยู่นะครับ แม่ลูก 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 นะครับสูงร้อยยี่สิบห้านะครับ สิบหกหมื่นหก
เอาเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ด
เจ็ดพัน สองร้อย เจ็ดพันสองร้อย บ่เหลือเจ้าซื้อมาสิบห้า เออข่อยเบิ่งแล้วเพิ่นยังเกิดก่อนเฮาจะโดน
อืม
บัตร
หมื่น หมื่น
เจ็ดพัน
หมื่นเจ็ด แม่ลูกนะครับ
เจ็ดพันร้อยหนึ่ง เจ็ดพันกับร้อยหนึ่ง เอาเงินเดี๋ยวนี้
ร้อยยี่สิบ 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 อ้วน
เริ่มใหม่เด้อแต่บ่สิบสี่เด้อ
อืม
โอ้ยก็ได้สิบสี่ซื้อแล้วมันติดร้อยเศร้า
เอาไปรักษาอีกเน่า
อืม
เล็บก็ตัดต้องเอาไปตัดอีกข้างละห้าร้อย
เบิ่งเบิ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ซื้อตัวเจ้าสีเราจะไม่มีใครซื้อจักบาทนอนนี่เนาะ ก็เดียวนี่ฮะ
เมื่อวานเลย
เอาสิ เอาเก้าพันไป
อืม
ยาไป คนซื้อมันหัวอะไรคนหมด
สาว สาวหน่อยสูงร้อย ยี่สิบเจ็ดบวกนะครับ ร้อยสามสิบ เออ ครับคุณแม่มันให้เก้าพัน <laughs> ใจจอย
เอาได้ละบ่ได้เลยนอนทำกันเบิดนี่เด้อ เอากะทิเฮ็ด
เก้าพัน
จักบาทน่ะ ได้ละบ่
อืม
หามองมัดก็ได้อ แดดบ่ทันออกหญ้าบ่ทันได้ยุบ
อ้าวยังพอได้ปิดกันนะครับเนี่ยแม่ลูกหมื่นเจ็ด สามตัวสามห้า
เอาเอาไหม เจ็ดพันร้อย
เจ็ดพันเจ็ดร้อยหนุ่มหน่อยสูงร้อยยี่สิบนะครับเจ็ดพันเจ็ดหนุ่มหน่อยเจ็ดเจ็ดพันเจ็ดนะครับได้กัน ได้กันบ้างนะครับ
ได้เลยครับเนี่ยวัวโครงเนี่ยเฮ็ดแม่ก็ได้ทำเนื้อก็ได้
เจ็ดพันเก้าจบบ่จบนะ
ลดลงอีกแล้ว ได้การแล้วเราบัดนี้
เจอหายค่อยขาย
หนุ่มหน่อย ตันอยู่ดิร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบห้านะครับ
คนละโตครับ
หมื่นเจ็ดพันหมื่นเจ็ดพันเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้านะครับ
เอาแกมาเบิ่งไหม
อืม
มันเหลือแล้ว
เร็วแลน
เจ้าไม่ได้สองพันเจ้า
แม่นญาติรอรู้เขารู้
ขายแล้วเนาะกำไรสามพัน
เอานะครับช่วงนี้ผู้ใดอยากได้โคกระบือนะครับช่วงนี้ราคาถูกเด้อพี่น้องนะครับเขามาซื้อเอาเด้ออยู่ตลาดนะครับแอดมินบ่ได้ขอเบอร์ให้เด้อนะครับเบิ่งก่อนปีหน้าพุ่นละนะครับ
เอาสองหมื่นขายได้
อืมเวียดนามให้สองหมื่น <laughs> สูงร้อยสามห้าพุ่นเนี่ย
เขาขายยาก
สูงสูงร้อยสามห้าบวกเกือบร้อยสี่นึงสองหมื่นนะเวียดนามให้สองหมื่นห้าสาวใหญ่นะครับ สาวสาวใหญ่มีแต่ถึกๆนะครับวันนี้นะครับ ราคาควายลงแบบหวบหวบๆเลยนะครับ แต่ว่าได้เล่มกันอยู่นะครับได้เล่มกันอยู่ <laughs> ครับ แต่ว่ามื้อนี้กระบือเข้าสนามหลายอยู่นะครับ นายฮ้อยนายห้างพ่อค้าก็หลายอยู่นะครับ
สูงแหละอยู่ทั้งโคน
<laughs> นะเอาเออจูงขึ้นทางโน้น <laughs> อืมสูงนะสูง
เจ็ดพัน
สิบเจ็ด
ต่อได้
<laughs> หนุ่มหน่อยเปิดมาอ้วนๆใหญ่ๆหนาๆสิบเจ็ดมันเปิดมานะครับ
สูง ป้ายมันสูงง่าย
บรรยากาศต่อรองราคากันเรื่อยๆเรื่อยๆกันนะครับ
ซื้อตัวละแพงๆ
ครับนั่นนำเงินกันอยู่นะครับเอาได้ขายอยู่พอได้เล่มกันอยู่นะครับ ได้เล่มกันอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ราคาอยากอ่อนนะครับ ครับ แม่ลูกโคมใหญ่ก็สองหมื่นกว่าๆเท่านั้นครับสองหมื่นห้าสองหมื่นสี่เศร้าสี่เศร้าเจ็ดนะครับ ตัวผู้อ้วนๆกับรอดสองมื้อนี้เป๊ะนะครับมอมอแม่แม่กับร้อย ร้อยสิบร้อยนี่ครับ ครับ ร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบนี่ก็ นะครับห้าพัน สี่พันห้าห้าพันหกพันนะครับ อืมสาวน้อยๆนี่ก็สี่พันกว่าอย่างเงี้ยน้อยๆให้กันโอ้วันนี้ให้กัน อืมอืมอ่าทางไหนก็นับเงินกันอีกแล้วนะครับอ่านับเงินกันอีกแล้วยืนเงินให้กันอยู่ <laughs> ครับ สามตัวสองหมื่น สามตัวสองหมื่น สามตัวสองหมื่นห้า ครับ ก็มีให้ได้เล่มอยู่นะครับ มีให้ได้เล่มอยู่นะครับ ให้ห้อยเพิ่นเล่มกันอยู่
คนบ่อยก็หลายล่ะ แท้แน่นอน อ่าอย่าลืมไปซื้อขายของเฮา เฮ็ดให้เพิ่นแน่ล่ะบ่แม่นว่าเออบ่ยากบ่ยาก บ่สุดท้ายมา เสื้อของกับเฮียเงินก็บ่ได้ เออ ไปบักเทื่อมันมีอาการเงินคนปฏิว่ากันอีกล่ะ ให้มีหลักฐานของเฮาเรียบร้อยนะครับเด้อ